มา
ฟ้าเป็นไงบ้างคะวันนี้มาเปิดตัว
น้ำหอมอิงฟ้า
ห้างแตกเนาะ
ก็ดีใจค่ะ ปกติก็คือเหมือนแบบเราก็ใช้น้ำหอมมาหลากหลายเนาะ วันนี้ก็มีแฮชแท็กน้ำหอมอิงฟ้าเป็นของตัวเองจริงๆจังๆสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ ดังอยู่แล้ว จริงๆไม่ต้องมีฟ้าก็ขายดีอยู่แล้ว แต่ว่าก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ JANUA เพราะว่า จากคนที่เราใช้เองจริงด้วย แล้วก็ได้มาบอกต่อกับทุกคนในวันนี้ก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าแบบอันนี้เป็นน้ำหอมของอิงฟ้าจริงๆ
ค่ะทำไมเลือกอิงฟ้า
คืออย่างตัวเองอะค่ะทำการ research มาว่าอ่าตอนเนี้ยใครที่เป็นกำกำลังเป็นกระแสแล้วก็มีกระแสมาโดยตลอด ตัวพี่ฟ้าเองอะเป็นคนที่มีกระแสอยู่ในทุกแพลตฟอร์มเอ้ยก็เลยแบบ อ่าจิ้มคนนี้ก่อน แล้วทีนี้อ่าก็มี เขาเรียกว่าอะไรน้ำหอมอะค่ะพอมันมีหลายกลิ่นหลาย character ใช่ไหมคะเราเห็นพี่ฟ้าในหลาย ๆ บทบาทในหลาย ๆ character เราเลยรู้สึกว่าพี่ฟ้าเป็นคนที่สามารถแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ
เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ present แบบน้ำหอมแต่ละกลิ่นอะออกมา ผ่านตัวตนของพี่ฟ้าได้หลายกลิ่นหลายสไตล์อย่างแน่นอน
ค่ะแต่ว่าปรากฏการณ์คือว่าไลฟ์สดขายทีเดียวได้แบบเป็นล้านล้านหกมันชั่วโมงเดียว
ใช่ค่ะ จริงๆเชื่อว่าถ้าเราแบบ ไลฟ์ไปเรื่อยๆอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะ น่าจะได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะด้วยตัวตัวผลิตภัณฑ์ที่ขายได้ในตัวเองด้วย แล้วก็แฟนๆเขาก็รอว่าแบบเมื่อไหร่พี่ฟ้าจะมาไลฟ์กับ JANUA สักที เพราะว่าอย่างที่บอกน้ำหอมมันเป็นสิ่งที่คนต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ย
ความไม่ความไม่เหมือนคนอื่นมันอยู่ตรงไหนคะ
หนูเหรอ ก็อาจจะความที่เราแบบพูดตรงๆ แล้วก็เวลาเราขายหรือเวลาพูดอะไรเงี้ยเราก็พูดด้วยความจริงใจความซื่อสัตย์จริงๆอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วแล้วกลิ่นอิงฟ้าเป็นไงบ้างคะ
คือก็ชอบตรงที่ว่ามันเหมือนเหมือนกับเราอะบางทีคนก็มองว่าเราเท่เราตัวแม่เราตัวลูกเราน่ารักเราเซ็กซี่เราสามารถเป็นได้หลากหลาย character เหมือนกับน้ำหอมที่เราฉีดไปอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างฟ้าเองก็วันละกลิ่นวันละบางทีก็วันหนึ่งมีสองกลิ่นก็มีแล้วแต่ look แล้วแต่สไตล์ที่เราที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็บ่งบอกความเป็นเราได้ดี
ใช่ค่ะพอได้อิงฟ้ามามันทำให้ปังขึ้นไหมคะจากแบบปังอยู่แล้วน้ำหอมเรา
อุ๊ยปังมากๆเลยค่ะ ในล็อตที่สี่อะค่ะ ออกไปประมาณห้าแสนกว่าขวดที่ได้บอกว่าแบบ สิบ สิบล้านสิบกว่าล้านยี่สิบล้าน อันนั้นคือเรื่องจริงค่ะ พอได้พี่ฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์คือหนึ่งอะตัวแทนหรือว่า partner คู่ค้าค่ะเขามีความมั่นใจมากขึ้นว่าเอ้ยเดี๋ยวพรีเซนเตอร์คนนี้ปุ๊บจะทำให้สินค้าขายดีอย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ
ค่ะอ่ะถ้าถ้า
สมสมกับความเป็นมหาชน เป็นอิงฟ้ามหาชน
ใช่ใช่ค่ะใช่ๆ
ค่ะแล้วเราเอ่อพี่ฟ้าบอกมันมีหลากหลายกลิ่นเนาะถ้าสมมติแบบวันนี้ feel เราเป็นหมูอ่ะอ๋อมันจะเป็นกลิ่นไหนดีเอออยาก
กินไหนดีคะ
อยากให้หมูอะเอา Passion Love ไปฉีด
เพราะว่า
อยากให้หมูได้รับอะไรที่มันติด glam บ้าง ความเป็นตัวแม่หมูมีอยู่แล้วแหละ แต่อยากให้หมูเป็นแม่แบบติด glam บ้าง
อ่ะถ้าแบบบางกอกคณิกา
Kiss Me More ละกันเพราะแม่กุหลาบก็จะมีความเซ็กซี่ตัวแม่ที่มีความติด glam แต่ว่าความเย้ายวนก็จะมากกว่าหมู
เออแล้วถ้าเป็นอิงฟ้าในเวอร์ชันนี้กินก็ในแกรน
เป็น Sexy on the beach ละกัน เพราะเรามีรอบชุดว่ายน้ำรอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
มันก็ต้องมีแบบสะบัดผมหรือว่าสะบัดตัวแล้วแบบองศาหมุนตัวแล้วได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรฟ้าในลุคสบายสบาย
บอนนี่โบแล้วกันนะคะ
ได้หมดเลย
ได้หมดเอามาให้ครบสี่กลิ่น เพราะจริงๆสี่กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ขายดีด้วยค่ะของทาง JANUA
อ่ะฝาก
อ่ะฝากเลยกันค่ะ
ฝากก็ได้ค่ะฝากทั้งคู่เลยเอาคุณได้ฝาก
ให้พี่เต้ยก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ฝาก JANUA แล้วก็ฝากพี่ฟ้าพรีเซนเตอร์คนแรกของเราไว้ด้วยนะคะ
อ่ะ
ค่ะค่ะก็ฝาก JANUA ไว้ด้วยละกันค่ะ เชื่อว่าจริงๆก็คือใครที่ได้สั่งไปก็จะต้องกลับมาสั่งซ้ำอย่างแน่นอน แล้วก็สามารถนำไปปักตะกร้าสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วย เพราะอย่างที่บอกว่าสินค้าคือขายได้จริงๆ แล้วก็เอ่อราคาเข้าถึงคนไทยอยู่แล้ว เทียบเท่ากับ เคาน์เตอร์แบรนด์ความติดทนความชัดของกลิ่นอะไรเงี้ยก็ฝาก JANUA ไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมแฮชแท็กน้ำหอมอิงฟ้าแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ